งามบ่จ้ะพี่น้องงามบ่ เดินชมวิวไปนะคะ วันนี้ชมทะเลกันยาวๆเลย ทะเลเมืองนอกก็มีแต่ก้อนหินพี่น้องเอ้ย มาชมทะเลนะคะ นี่แหละที่กว่าสาเหตุที่เขามักทะเลบ้านเฮาเพราะบ้านเราเป็นทะเลทรายเนาะ สวยๆนี่มันมีแต่ก้อนหินจ้ะ เห็นบ่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเสียงเจ้าแจ้วคนเก่าคนเดิมเนาะค่ะนิกมาแล้วจ้า มื้อนี้ก็นั่งอยู่ในบ้านคือเก่าละพี่น้องโอ้ยจักสิพาพี่น้องไปอยู่มุมใดของบ้านเนาะค่ะเนาะ ลองออกไปอยู่อันในสวนแล้วจ้ามื้อนี้ว่าสิพาไปอยู่บรรยากาศอันดอกไม้งามๆมันก็แดดจ้ากล้องเบิ่งแล้วมันบ่เป็นตานี่ก็ หอบเขาอัน กล้องหอบอันโต๊ะเข้ามาในบ้านอีกคือเก่าจ้าจังใดพี่น้องก็อดสาฟังอดสาเบิ่งนิกไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> แต่ก่อนอื่นสิขาดบ่ได้เนาะค่ะนี่ก็กราบขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะทุกคำคอมเมนต์ ทุกกำลังแรงใจทุกการติดตามทุกการกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้นิกด้วยดีเสมอมาเนาะค่ะ นิกก็จะพยายามเฮ็ดให้ดีต่อไปเนาะค่ะเนาะแต่ก่อนอื่นกับการตัดต่อหรือว่าภาพอีหยังสินิกก็บ่เก่งเนาะค่ะเนาะนิกก็ขอโทษไว้ก่อน แล้วคลิปของ ช่องของนิกก็เป็นช่องวิถีชีวิตเมียฝรั่งในต่างแดนเนาะค่ะก็จะมี ลงคลิปวิดีโอการเว้าประสบการณ์แน่หรือว่า นิกเฮ็ดอันนู่นอันนี้แน่อยู่พี่ละเนาะจ้ะเนาะก็ให้พี่น้องเบิ่งพ่อบ่ได้เบื่อเนาะค่ะ มื้อนี้นิกก็ 2-3 มื้อที่แล้วเนาะค่ะเนาะก็ได้ลงคลิปบ่แม่นตัวละเนาะบ่แม่น อาทิตย์ก็กว่าแล้วล่ะมั้งที่ลงเกี่ยวกับอัน เงินเกษียณสามีจากที่ทำงานแม่จ้ะเฮาได้รับต่อนั่นน่ะ จ้ะก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะอันนี้ก็ขอบคุณหลายๆที่มีคอมเมนต์ มาหลังไมค์มาคุยกันกับนิกเนาะค่ะ ก็ ในการรับนั่นล่ะจ้ะในการรับว่าใช้เวลาโดนปานใดนู่นนี่นั่นนิกก็บอกไปแล้วเนาะค่ะ แต่บัดที่นี่พี่น้อง นิกก็อยาก จะมา เพิ่มเติมเนาะค่ะเนาะเพิ่มเติมในเรื่องของเงินเกษียณจากที่ทำงานหรือว่าเงินเกษียณส่วนตัวของสามีเนาะค่ะเนาะอาจจะฟังดูว่าโอ้ยยายนิกเจ้าก็มาเว้าแต่เรื่องเดียวแท้ เรื่องนี้นะคะ บางครั้งเราอาจจะคิดว่ามันไม่สำคัญ เพราะว่าสามีเราบอกแล้ว สามีเราจัดการทนายไว้แล้ว สามีเฮานู่นนี่นั่นไว้ให้แล้ว แม่นบ่จ้ะ อันนี้นี่ก็ขอโทษขออภัยขอออกตัวไว้ก่อนนะคะ นิกไม่ก้าวร่วมนะคะ แต่นี่คือประสบการณ์จริงที่นิกได้พูดกับพี่เขาหลังไมค์ ในตัวพี่เขานี่ได้ประสบการณ์ด้วยตัวเองเนาะค่ะเนาะก็คือเพิ่งได้ผ่านการดำเนินการรับเงินเกษียณจากที่ทำงานของสามีแล้วก็เงินเกษียณส่วนตัวของสามีมานะคะ ที่นี่นี่ก็จะมาเว้าให้ฟังว่าในการที่สามีเขาตายไปปุ๊บเนี่ยเนาะพี่น้อง พินัยกรรมนี่สำคัญที่สุดนะคะ พินัยกรรมสำคัญที่สุด นี่ก็คือมันเป็นข้อถกเถียงกันแม่จ๋ามันเป็นข้อถกเถียงแล้วก็ความเข้าใจในแต่ละแง่ละมุม อันนี้ไม่ผิดนะคะที่ทุกคนจะเข้าใจในแบบของแต่ละคน เพราะว่าทุกคนก็ต้องเชื่อสามีมันบ่จ้าทุกคนก็ต้องคิดว่าเราถือทะเบียนสมรส เรายังไงมันเราเป็นเมียเราเป็นมีทะเบียนสมรสจังได๋เฮาก็ต้องได้ อันนี้คือความเข้าใจที่นิกคุยกับหลาย ๆ คนมาใช่ไหมคะจากที่ลงคลิปไปแล้วนะบัดที่นี่นิกก็เลยจะมาเล่าให้ฟังว่าประสบการณ์จริง แล้วก็ได้ที่ถามมาว่าจากคนที่เพิ่นมีประสบการณ์ในเกี่ยวกับเงินเกษียณจากที่ทำงานของสามีนะคะก็เอาวกเข้ามาถอยย้ายนิกเจ้าอย่าเว้าออกไปไกลหลายแม่นบ่โอเคนะคะ ก็กลับเข้ามาเนาะค่ะก็คือแบบว่าแต่ละคนที่เฮาแต่งงานกับฝรั่งเนี่ยเนาะค่ะ บางคนก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศกับสามีเลยแม่นบ่จ้ะบางคนก็จะใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยไปไปมามาหรือว่าย้ายไปอยู่พุ่นแล้วสามีเสีย มันก็แล้วแต่กรณีแม่นบ่แต่ว่ากรณีที่นิกจะพูดนี้ก็คืออยู่ที่นี่เนาะค่ะเนาะอยู่ที่นี่แต่งงานจดทะเบียนสามีมอบพินัยกรรมไว้ให้เป็นผู้จัดการมรดกแล้วก็เป็นผู้ที่จะได้รับเงินเกษียณจากที่ทำงานของสามีนะคะ แล้วบัดที่นี่เฮาสิดูได้จังใดพี่น้องว่า สามีเฮาเอาเงินเกษียณไว้ให้เฮาเป็นเรารับต่อ ข้อนี้นะคะที่นิกไปศึกษามาที่นิกได้ถามมาหลายๆ คนเงินเกษียณจากที่ทำงานนี่บ่แม่นว่าเฮาเป็นเมียแล้วเราจะมีสิทธิ์โดยตรงนะคะพี่น้อง มันแล้วแต่ว่าสามีเฮาน่ะ เขาสิเอาชื่อเฮาไปใส่เป็นผู้รับบ่ก็เหมือนกับมรดกนั่นแหละจ้ะคือเงินเกษียณจากที่ทำงานของสามีนี่บ่แม่นว่าเฮาถือทะเบียนสมรสแล้วเราจะได้เลยนะคะ บ่แม่นว่าบ่มีชื่ออยู่ในหั้นเฮาสิบ่ได้อันนี้ก็ฟังไปก่อนเด้อจ้าเพราะว่าตามกฎจริงๆแล้วน่ะเงินเกษียณจากที่ทำงานของสามีน่ะเขาต้องเอาชื่อผู้ใดผู้หนึ่งไปใส่ในการรับต่อถ้าเกิดเขาเสียชีวิตไปเนาะค่ะเนาะทำไมนิกพูดแบบนี้เพราะว่านิกก็ไปศึกษามาจากพี่คนที่แกได้รับเงินเกษียณจากที่ทำงานของสามีแกก็บอกว่าอย่างกรณีของพี่เขาเนี่ยเขาไม่ได้ฟังจากแค่ปากว่าสามีบอกว่าคันข่อยตายเจ้าก็กินเงินเกษียณข่อยต่อเจ้าสิสำบายโน่นนี่นั่นอันนี้คือเป็นหลักฐานในพินัยกรรมนะคะในพินัยกรรมก็จะเขียนบอกว่าเงินเกษียณจากที่ทำงานของสามีเนี่ยมีกี่ที่มันไม่ได้มีที่เดียวบางคนอันนี้นิกอยากเพิ่มเติมนะคะถ้าใครที่สามีทำพินัยกรรมไว้ให้แล้วน่ะในพินัยกรรมมีบ่จ้าถ้าคนที่สามีถี่ถ้วนจริงๆในการเขียนพินัยกรรมมันสิมีบอกมาหมดกับมูลค่าของทรัพย์สมบัติมีอีหยังแน่หาลังคนเพิ่นเขียนลงฮอดว่าซ้อนบ่วงคือแบบของใส่ในเฮียนเนี่ยเขาจะเขียนไว้เลยว่าให้ผู้นั้นผู้นี้หรือว่าอันนั้นอันนี้มันพอแล้วก็ลงมาจนถึงแบบว่าคันเพิ่นมีเงินเกษียณเกษียณจากบริษัทกบริษัทขอคันมีหลายบริษัทในกรณีของพี่เขานี้แฟนเขามีสี่ที่นะคะแล้วก็ใส่ชื่อของพี่เขาไว้ทุกบริษัทที่มีเงินเกษียณอยู่เนาะค่ะเนาะแล้วหลังจากนั้นพี่ประเทศจังไดพอสามีเสียปุ๊บเนาะค่ะทนายก็จะมาเอาเอกสารเอาพินัยกรรมทนายจะเป็นคนติดต่อไปที่บริษัทนั้นๆเพื่อที่จะดำเนินการเอาเงินเกษียณจากที่ทำงานของสามีให้เราเนาะค่ะเนาะพี่น้องเพราะฉะนั้นนี่ก็เลยอยากออกมาเว้าเพิ่มเติมว่าการที่เราจะได้รับเงินเกษียณต่อจากสามีนี่ <coughs> ซ้ำสามีเขามีชีวิตอยู่ซ้ำคุยกันรู้เรื่องนี่กะเว้ามาหลายๆคลิปแล้วเนาะค่ะเกี่ยวกับอันนี้คือเอกสารน่ะคันยามเรามีแฟนเฮาอยู่นำนี่เฮาสำบายเบิดล่ะพี่น้องแม่นบ่แล้วคำพูดน่ะมันไม่เหมือนเอกสารนะคะพี่น้องแล้วพินัยกรรมนี้สำคัญที่สุดเนาะค่ะนี่ก็อยากให้ย้ำแล้วพี่เพิ่นบอกว่าในการเขียนพินัยกรรมน่ะถ้าพินัยกรรมระบุไว้ว่าให้ดำเนินการภายในสมมติว่าภายในเดือนหนึ่งภายใน30มื้อภายใน3เดือนภายในปีหนึ่งถ้าภายในที่เขาพินัยกรรมกำหนดไว้เนี่ยคุณยังไม่ไปยื่นเรื่องหรือว่ายังไม่ไปเริ่มดำเนินการอะไรเลยเนี่ยปล่อยให้จนว่ามันแล้วเบิด ที่พินัยกรรมกำหนดไว้นี่ทุกอย่างเป็นโมฆะนะคะ ทุกอย่างเป็นโมฆะอันนี้คือความรู้เพิ่มเติมนิกก็บ่รู้แต่ว่านั้นกรณีของนิกหรือกรณีของพี่เพิ่นเนาะแฟนเสียปุ๊บเราแจ้งตายปั๊บทางทนายเขาก็จะถามเนาะค่ะเนาะถามนี่ละข้อสำคัญในการที่เราจะต้องเตรียมเอกสารอะไรเพื่อที่จะให้ทนายไปเดินเรื่องเอาเงินเกษียณของสามีให้เฮาอันนี้ของนิกไม่มีเกษียณจากที่ทำงานเป็นเกษียณจากเป็นเงินแม่ม่ายทดแทนแค่นั้นแต่เอกสารก็จะคล้ายๆกันค่ะเพราะว่าก็ได้คุยกับพี่เพิ่นเนาะพอแจ้งตายปุ๊บทนายก็เปิดพินัยกรรมตึ๊ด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 แม่นบ่พี่น้องแล้วบุคคลที่อยู่ในชื่อมีชื่ออยู่ในพินัยกรรมทนายจะถามเอาเอกสารอ้างอิงหรือเอกสารสำคัญของคนคนนั้นจังเฮาเป็นเมียทะเบียนสมรสพาสปอร์ต number NI เนาะค่ะก็คือเลขรหัสเฮาเสียภาษีใบเสียค่าใช้จ่ายหรือว่าบิลในบ้านที่มีชื่อเราด้วยอันนี้เขาก็ถามเอาเด้อค่ะคือเอกสารมันก็มีหลายอย่างแต่ว่าที่สำคัญสำคัญที่สุดก็คือมีทะเบียนสมรสของเรามีบัตรประชาชนพาสปอร์ตของเฮาแล้วก็รหัสอันนี้นิกพูดในเคสที่อยู่ที่นี่นะคะรหัสการเสียภาษีของเฮาคืออยู่นี่เขาเอิ้น NI number เนาะค่ะเนาะ <coughs> แล้วก็จะมีบิลค่าไฟค่าน้ำหรือว่า tax ภาษีที่เราจ่ายบ้านมีชื่อเราร่วมกับสามีอยู่ในบ้านไหมไม่ใช่ว่าเรามีแค่ใบทะเบียนสมรสแล้วเฮาสิได้ทุกสิ่งทุกอย่างนิกอยากจะให้ทุกคนทำความเข้าใจไม่ใช่ว่าฟ้าวไปจ่อไปจั่นสามีด้วยจ้ะแต่ว่ามันเป็นสิทธิ์ของเราพี่น้องอันนี้ถ้าไม่เกิดถ้าไม่เสียถ้าไม่ตายไปแล้วมันจะบ่เฮาจะบ่รู้ว่าอย่างใจของคนที่อยู่ร่วมชายคาหรือว่าพี่น้องป้องปายรอบๆข้างเงินมันไม่เข้าใครออกใครนะคะพี่น้องแต่ถ้าคุณแต่งงานสามีไม่เคยแต่งงานมาก่อนบ่มีลูกเก่าลูกหลังมันก็คงจะไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะคะแต่อย่าลืมว่าถ้าสำหรับนิกที่คุยกันนะคะระหว่างพินัยกรรมกับทะเบียนสมรสอันไหนสำคัญมันก็สำคัญทั้งสองอย่างละค่ะแต่ว่าถ้ามีพินัยกรรมบ่งบอก มันจะพินัยกรรมนี้จะสำคัญที่สุดจะให้น้ำหนักที่สุดนะคะ แล้วพอสามีเขาเสียไปปุ๊บพี่น้อง ถ้าเป็นไปได้ อย่าให้สามีไปมอบคนอื่นให้เป็นผู้จัดการมรดก เพราะหยังวะติพี่น้อง เพราะทุกอย่างเฮาต้องมานั่งรอมันแล้วแต่เขาว่าเขาเป็นผู้จัดการเราไม่มีสิทธิ์นะคะ ถึงเราเป็นเมีย ถึงเราเป็นเมียมีทะเบียนสมรสเราไม่มีสิทธิ์ เพราะว่าสามีคุณให้สิทธิ์ขาดกับบุคคลคนนั้นแม้กระทั่งคือจังกรณีของนิก การไปเซ็นเอกสารอีหยังนู่นนี่นั่นก็สร้าง เขาจะถามก่อน เขาจะเบิ่งในพินัยกรรมเลยว่าคุณมีสิทธิ์ที่จะมาจัดการจะมาติดต่อเรื่องนั่นเรื่องนี้บ่อันนี้นิกอยากจะให้ทุกคนใส่ใจ แม่นจ้ะยามสามีอยู่นำแฟนบอกว่าจังซั่นแฟนบอกว่าจังซี่บ่ยากข่อยตายปุ๊บทนายนู่นนี่ปั๊บให้รู้จักทนายให้รู้จักว่าอยู่บริษัทใดเพราะว่าอย่างน้อยๆเราเสียเราต้องแจ้งทนายด้วยจ้ะแต่บางคนเขาไม่ได้หาทนายเตรียมไว้เลยก็มีแต่บางคนเขาก็หาไว้เรียบร้อยอย่างกรณีของนิกตายปุ๊บแจ้งทนายทนายมาเอาเอกสารปั๊บอย่างของพี่เขาเหมือนกันนะคะแล้วก็ค่าทนายอย่างเคสของพี่เขาน่ะทั้งหมดนี้ก็ไม่เกิน 4,000 ปอนด์นะคะแต่ของนิกก็คือนิกเว้าเนาะของนิกนี้พอดีมีญาติเป็นทนายเนาะค่ะมีบริษัททนายเพิ่นก็ให้ทนายอยู่ในบริษัทของเพิ่นคือญาติพี่น้องทำให้กันไม่ได้บ่เพิ่นก็ทนายอยู่ในบริษัทของเพิ่นเฮ็ดให้พูดง่ายๆว่าเพิ่นควักกระเป๋าเพิ่นซอยค่าทนายของนิกเนาะค่ะเพราะว่าแฟนนิกก็บ่ได้มีทรัพย์สมบัติเหลือไว้ให้อีหยังหลวงหลายเนาะค่ะเนาะอันนี้นิกก็ออกมาเพิ่มเติมอยากจะให้ทุกคนใส่ใจตรงนี้เนาะค่ะเนาะไปดูว่าในพินัยกรรมน่ะถ้าแฟนคนไหนทำพินัยกรรมไว้ให้แล้วนั่นน่ะเงินเกษียณจากที่ทำงานน่ะมีชื่อเราอยู่ไหมเพราะว่าเงินเกษียณตรงนี้เขาสามารถจะไปใส่ชื่อใครก็ได้นะคะเป็นผู้รับต่อเนาะค่ะเนาะกะเพราะความเป็นห่วงแล้วก็หลังจากที่ได้คุยกับพี่เขาประสบการณ์จริงมาแล้วก็มันมีเคสอย่างนี้มากำลังคุยกำลังถามกำลังคุยกันอยู่นะคะว่าจะเอายังไงที่นิกเคยบอกให้ฟังแล้วก็นิกจะพยายามคุยกับพี่เขาหลังไมค์เอาประสบการณ์จากสมมุติว่ากรณีอยู่เมืองไทยบ่ได้อยู่พี่ มันจะมีเคสนี้ต่อมาอยู่จ้ะนิกจะมาเพิ่มเติมอีกว่าเฮาต้องเฮ็ดจังใดเผื่อใครที่เข้ามา ในคลิปมาชมคลิปวิดีโอของนิกผู้ใดเขามาพอมาเจอก็จะได้ฟังเป็นวิทยาทานแล้วก็ ก่อนอื่นนะคะเนาะฟังหูไว้หูเด้อพี่น้องศึกษาด้วยตัวเองจะดีที่สุดนะคะ กรณีของแต่ละคนไม่เหมือนกันอ้อ ในการที่ทนายเกือบลืม เดินเรื่องเนี่ยของพี่เพิ่น4เดือนกว่าๆเนาะค่ะเนาะเงินจังเข้าบัญชีเด้อจ้า4เดือนกว่าๆถึงได้รับ เงินเกษียณจากที่ทำงานของสามีเด้อจำนวน <coughs> ระยะเวลา อันนี้ก็เหมือนกันเด้อจ้ะอาจจะอยู่เกี่ยวกับทนายทำงานหรือว่าระบบ แต่ละเขตแต่ละหน่วยผู้ใดเฮ็ดช้าเฮ็ดไวเนาะค่ะเนาะอาจจะไม่ จำกัดเหมือนกันบางคนอาจจะแบบว่าเดือนหนึ่ง2เดือนหรือว่าของเคสของพี่เขานี่4เดือนนะคะ4เดือนกว่าๆจ้ะแต่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยก็ประมาณเกือบปีนะคะ ของนิกอะ ไม่มีเดินเรื่องเอาเงินกระสอบเกษียณอีหยังนี่11เดือนกับ2อาทิตย์ อันนี้ทุกอย่างทุกเคสอยู่แต่กับเจ้าหน้าที่เขาเฮ็ดงานช้างานเร็วเด้อจ้ะ บ่ได้แบบว่าต้องมาเหมือนกันทุกเคสนะคะ คลิปนี้ก็ยาวอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ้านี่ก็ก่อนสิ ลาจากไปกะ ถ้านิกพูดอะไรผิดพลาดไปขาดตกบกพร่องนิกก็กราบขอโทษขออภัยไว้แล้วก็กราบรบกวน ผู้ใดมีความรู้เพิ่มเติมกะคอมเมนต์เข้ามาแอดนิกเข้ามาคุยกันหลังไมค์หรือว่ามาคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะพี่น้อง มันเป็นความรู้เราสามารถช่วยเพื่อนๆเราได้นะคะ คนที่เพิ่นฮู้เพิ่นรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแฟนเฮ็ดไว้ให้ แบบเคลียร์ๆมันก็บ่เป็นหยังแต่คนที่เขาไม่รู้หรือว่ารู้บ่ปานใด มันก็เป็นประโยชน์อยู่ได้จ้าจังนิกนี่นิกก็ดีใจได้นิกได้คุยหลังไมค์ได้ คือเรานิกก็ไม่ใช่ว่าผู้รู้ผู้เก่งแต่ว่าก็ถามมาจากผู้ที่เพิ่นได้ประสบการณ์มาเว้าต่อเนาะค่ะเนาะยาวแล้วยาวแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อค่ะ กดกระดิ่งกิ้งๆเด้อจะได้คุยกันต่อนะคะ บ๊ายบายจ้า